ครับก็สวัสดี ทุกคนนะครับผม คลิปนี้ ช่อง สูตรลับนำโชคเนาะก็จะนำเสนอ สูตร10หน่วยบน2สูตรชนแล้วมา ก็เป็นสูตร เก่าต่อจาก คลิป งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้ว เข้าไปที่เลข7หลัก10บนนะงวดที่แล้วตัวจับชุด2ตัวของผมมี72ด้วยนะ <laughs> แต่ว่าผมไปตัดทิ้งนะแอดไปตัดทิ้ง72ไม่คิดว่าจะมาตัวเดิม งวดที่แล้วชนกันที่789เนาะรอบนี้ จะชนตัวไหนก็มาดู ย้อนหลังกันนิดนึงเนาะผมก็จะทำให้ดู1 2 3 4ย้อนหลังให้ดู4งวดเนาะก็เผื่อใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปแรกก็มาดู ของคลิปงวดที่2ของงวดนี้ สูตรเหมือนเดิมครับไม่ยากครับนำรางวัลที่1มาตั้งแล้วก็ใช้หลัก10บนนี่คือสูตรแรกนะ10บนบวก9คงที่ ได้เท่าไหร่ก็เดินไป4สเต็ปเนาะ0บวก9ได้9 0 1 2โอเคตัวเลข4ตัวแล้วก็สูตรที่2หลัก10บน ดึงมาเลยนะครับ จะได้ตัวเลขแค่3ตัว0 1 2สังเกตว่าชนกันแค่3ตัวชุด3ตัวนี้ ชนกัน0 1 2 0 1 2ตัวไหนจะมาผลรางวัลที่1ออก งวดถัดไปออก8 4 3 0 1 9ตัวเลขที่เข้าก็คือ ผมหาหลัก10นะ กับหน่วยนะก็มากันที่เลข1เลข1มานะ10บนนะผมไม่ ได้หาหลักอื่นก็จะเน้นกันที่ มันชนกัน3ตัวแต่ตัวเลขที่เข้าก็คือเลข1แต่สังเกตว่าสูตรนี้มาหมดเลยนะ901บนละ3ตัวเลย ชน0 1 2ก็เข้ามาที่เลข1เนาะ มาดูงวดถัดมา8 4 3 0 1 9ก็ใช้หลัก10บน1บวก9คงที่เลข9คงที่นะ สูตรแรกได้0 1 2 3 9 10อันนี้ได้1ดึงมาเลยเนาะ1 2 3ชนกัน3ตัว นี้ชนอะไรมั่ง0 1 2นี้ชน1 2 3 1 2 3พอทำแบบนี้ให้ดูก็ได้ งวดถัดมา รางวัลที่1ออก1 3 2 9 0 3 10หน่วย ชน1 2 3ใช่ไหม ก็มาที่เลข3เนาะ เลข3ก็มาที่หลักหน่วยบนเนาะ ก็คือตัวนี้เนาะ ชน3ตัวเลข3โอเคถูกกันไปก็มาหา ขอเลื่อนลงนิดนึงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อน มอง โอเคครับ เอามาหางวดถัดมาเลยเนาะ1 3 2 9 0 3ตั้ง10บน0บวก9คงที่0บวก9ได้9 0 1 2สูตรที่2 0 0ดึงมา0 1 2ชนกันที่เลขตัวไหนครับ0 1 2เพราะฉะนั้น10หน่วยงวดถัดมาต้องมี0 1 2นะ มาดูผลรางวัลที่1งวดถัดมาออก1 2 5 2 7 2 2 7 2ก็เข้าไปที่เลขตัวไหนเลข2นะหลักหน่วย โอเค มาแล้วครับ แล้วมาดูงวดล่าสุด งวดล่าสุด เป็นไงบ้างขอเลื่อนลงนิดนึงนะครับผม1 2 5 2 7 2รางวัลที่1หลัก10ก็คือ7บวก9คงที่ได้6 7นะ7บวก9ได้16นะก็ใส่6 7 8 9ตัวเลข4ตัวสูตรที่2 7ก็นำ7มาเลยนะไม่ต้องบวกอะไร8 9โอเคเลข7มองชัดปะ ชนกันที่7 8 9นะงวดที่ผ่านมาก็คืองวดล่าสุด มาดูผลรัฐบาลไทยเราออก2 6 4 8 7 2 8 7 2 7 กับ 8หลัก10มานะครับก็คือเลข7เนาะเลข7ตัวที่ชน เลข8ก็มาแถมไปที่หลักร้อยด้วยเนาะ <laughs> แถมหลักร้อยให้ด้วยนะ สังเกตว่าเขาจะมา เกือบ2ตัวเกือบทุกงวดเลยเนาะ2ตัวบางงวดก็3ตัวแล้วนะสูตรบน เลข7 <laughs> งวดล่าสุดมาตัวเดิม แล้วมาดูงวดนี้งวด วันที่1กรกฎาคมเนาะ1กรกฎาคมจะมาตัวไหน1กรกฎาคมงวดนี้ออกวันเสาร์ เลขวันเสาร์เด่นตัวไหนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูเลขเด่นกันแล้วกัน มาดูสูตรกันก่อน 2 6 4 8 7 2หลัก10ก็คือ7ตัวเดิม บวก9ของที่ได้16ก็เป็นตัวเลข6 7 8 9เนาะสูตรที่2 7ดึงลงมา ตัวเดิมครับ ตัวเดิมครับพี่น้อง7 8 9ชนกัน7 8 9นะอ่ะ ตัวไหนจะมา3ตัวนี้7 8 9สูตรแรกที่ผมลงไป งวดที่แล้วผมนำสูตรแรกที่ผมลงไปนะก็คือสูตร1 สิบหน่วยบนยังไงก็ต้องมาได้4เลข4ตัวเนาะ แล้วผมมาใช้สูตรนี้ประกบ มันมา72นะ งวดที่แล้วแต่งวดนี้ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมขอค้นดูนิดนึงนะ ผมรู้สึกว่าตัวเลข จะเหมือนกัน <laughs> ชนกันที่7 8 9นะงวดที่แล้วสูตรแรกเนาะสูตรแรกของงวดนี้เนาะ สูตรนั้นได้7 8 9 1เอาใคร จะไม่ได้ก็ลองไป ย้อนหลังดูคลิป แรกของงวดนี้นะที่ผมลงไปน่าจะเป็นเมื่อวานหรือเปล่าอ่ะ ผมลงไปแล้วนะสูตรแรกได้7 8 9 1ชนกันที่7 8 9อ่ะ ตัวเลขไม่ต่างกัน รู้สึกว่าต้องหาสูตรอื่นมา ประกบแล้ว ยังไม่จบทั้งนั้นนะ <laughs> สูตรแรก เอาผมเขียนลงตรงนี้ก็แล้วกันสูตรหนึ่งของงวดที่แล้วเนาะ สูตรหนึ่งงวดที่แล้ว ได้7 8 9แล้วก็1นะ แต่มาดูสูตรนี้ สูตร 2ก็คือสูตรชนกัน2สูตรชนกัน ได้ตัวเด่นก็คือ7 8 9เหมือนกันอ่ะ กลายเป็นว่าตัวเลขเหมือนกัน ก็คือถ้าจะมาจับคู่ 7 7 7 8 7 9 8 7 8 8 8 9 9 7 9 8 9 9 1 7 1 8 1 9ดูแล้วไม่น่าจะ ผมมองดูแล้วนะมันไม่น่าจะมาประมาณนี้นะแต่ก็ไม่แน่นะ มันต้องหาสูตรอื่นมาประกบอย่างนั้นนะสูตรนี้ก็คิดว่าน่าจะมา ผมมองดูแล้วน่าจะมา3ตัวนี้เนี่ยแต่ไม่แน่ใจอยู่ตัวไหน สูตร1กับสูตร2มันชนกัน7ก็ชน7เนาะ8ก็ชน8เนาะ9ด้วยชนกัน3ตัวเลย ยากแล้วยากแล้ว 7 8 9เดี๋ยวผมจะหาสูตรอื่นมาประกบก็แล้วกัน รอบนี้7 8 9ยังไงก็ต้องมา เพราะฉะนั้นเลข1ผมอาจจะตัดทิ้งไปเนาะ หรือไม่แน่อาจจะมา17%มามีไหมมีนะถ้าเอา71 81 91อ่ะ ไม่แน่เนาะก็ต้องหาสูตรอื่นว่า1มันเด่นไหมถ้า1ไม่เด่นผมอาจจะ ตัดทิ้งไปเลข1ตอนนี้ก็ลองมองไว้ก่อนก็คือที่คิดว่าน่าจะเปอร์เซ็นต์มาได้ที่สุดก็เป็น71 81 91 77 78 79ตัวเลขไม่ค่อย work <laughs> ไม่ค่อย work ก็วาง เด่น7มาแน่8มาแน่9มาแน่3ตัวไว้ให้พิจารณาก่อนก็แล้วกันเนาะ3ตัวนี้ 7x 8x ไม่รู้ว่าจะมาหลักไหน10หรือหน่วย งวด ไหน10หน่วยบน1กค66นะ10หน่วยบนนะสนบน10หน่วยบนยังไม่แน่ใจว่าจะวางไว้สุหลักไหน ผมให้789เป็นตัวเด่นนะเลข สูตรแรกมันได้7891นะแล้วมันมาชนกับสูตรนี้ก็คือ789ก็วาง789ไว้ให้พิจารณากันก่อนเนาะ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะหาสูตรอื่นมา กระทบมาหักล้างกันเนาะว่าตัวใดมันจะเน้น หรืออาจจะมีงวดนี้ผมอาจจะลงสูตรหลักร้อยให้ดูด้วยเนาะสูตรหลักร้อยดูแล้ว เพิ่งค้นเจอ เพิ่งค้นเจอบอกได้เลยว่า เด็ด <laughs> ขอย้ำว่า เด็ด ถ้ามา ถ้าเดินมานะผมคิดว่า มันน่าจะเด็ดงวดนี้งวดที่แล้วผมจับถูกด้วย78ผมเพิ่งค้นพบสูตรหลักร้อยที่มันเด็ดจริงๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรลับนำโชคนำเด้อครับ